โอเคครับ ตอนนี้ทั้งสองคนเนี่ยประจำ station ของตัวเองเรียบร้อยแล้ว นี่ถ้าตอนที่เราแข่งโซนเซียนเกมกันเนี่ย
ทางของคุณอาเนียเนี่ยได้ใช้
หมดอะไรวะเนี่ยครับ
Switch Axe ในรอบที่แล้วนะครับส่วนคุณโอโหเนี่ยใช้เป็นดาบคู่นะครับ
อ่าแรก ดาบคู่
ซึ่งบอกเลยว่าวันนี้นี่จับกันอย่างคอนเทนต์จริงๆฮะคุณโอโหไปใช้ธนูแทนนะครับส่วนคุณอาเนียไปใช้หอกซึ่ง
เออ
ผม รู้เลยว่าทั้งคู่นี่ไม่ถนัดอาวุธพวกนี้เลยนั่นเองนะครับ
อ่า คือความการเล่นมันน่าจะแตกต่างกันลิบลับโดยประมาณ
ใช่ครับแบบ
โอ้
mindset คนละอย่างกันเลยครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับถามทางผู้เข้าแข่งขันนิดนึงครับมั่นใจในรอบนี้ไหมฮะ
โอ้
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือมั่นใจใช่ไหมครับ
เฟลครับ
เอาครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าในรอบนี้ My Favorite จะทำเวลาได้ดีขนาดไหนนะครับ
กันแล้วอะยังไง
เตรียมเตรียมกันอย่างหนักหน่วงนะครับอ่าแล้วครับเปิดมา
อ่า
เขามียาให้ไหมเนี่ย
แล้ว
ฮะ
มียาปะ
โอ้
เดี๋ยวเราขอเช็คก่อน
เอ้าไม่มียาว่ะ
ไม่
ไม่มี
ทิพหายแล้วนะพี่
ไม่ทำการเก็บอะไรด้วยครับไปเก็บนกเลยมาดูยาก่อนเลยนะครับจังหวะนี้
เดี๋ยวนะมันไปยังไงนะ
คุณไม่ต้องเล่นท่าพิษพิเรนหรอกลงมาธรรมดาเถอะ
เราเริ่มได้ยินเสียง
โอ้โห
เปิดก่อนได้เปรียบครับอ้าวไม่โดน
เอาแทงโอแทงโก้หนึ่งที่หนึ่งดอกแล้วครับ ยังไงยังไงเอาเรียบร้อย
เอา เฮ้ยธนูไม่ตีจะตายแล้วนะ
ใจเย็นดิ
สุดยอดเลยฮะ
นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวคุณดูเดี๋ยวคุณดู
ครับตอนนี้ธนูนะครับทำการยิง para coating อย่างต่อเนื่องครับเพื่อทำการชาบิชาเทนนะครับส่วนหอกตอนนี้หอกหอกวิ่งไปไหนครับเนี่ยหอกวิ่งไปไหนครับ
ไปไหนอะ
มอนอยู่ทางนี้ครับ
เฮ้ยช้าแล้วนะพี่เร็วนะพี่เร็วนะพี่ไปไหนอ่ะเร็วนะพี่
เอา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  จังหวะนี้ชาแล้วเอาแทงเพื่อนอีกโอ้โห
เฮ้ยโอ้โห
เรียกว่าส่วนตัวล้วนๆ
นี่คุณแค้นอะไรปะเนี่ยส่วนตัวปะเนี่ย
นะครับทำ damage กันอย่างต่อเนื่องครับจังหวะนี้ บิชาเทนหลุดชามาแล้วอุ้ยตั้งการได้สวย
เฮ้ยตอนนี้ตั้งขี่ปะวะนะพี่
ฮะ
ครับยังไงครับ วิ่งชนเสาไหมเออ
โอ้ตายแล
เลี้ยวหน่อยดิครับเลี้ยวหน่อย้
ว
มันไปยังไงอะ
วิ่งเสียวิ่ง เอ๋วิ่งเอ๋เอ๋วิ่งเอ๋ โอ้อะไรเนี่ย บอกได้เลยนะครับรู้เลยว่าถนัดหอกจริงๆนะฮะ
พวกคุณเล่นกันได้ยังไงเนี่ยหอกเนี่ย ฮะหน้าฟ้าเหรอ
คัมภีร์ฟ้าเออเขาส่งมาแล้วคัมภีร์ฟ้า
ครับตอนนี้ธนูเปลี่ยนมา ทำการยิงเอ็กซอร์แล้วนะครับกะว่าจะทำให้มอนเหนื่อยครับ อ่าพุ่งมาแทงแล้ว
เฮ้ยไอ้ไอ้ท่าเมื่อกี้มันกดยังไงอะ
เรียบร้อยอุ้ยตั้งการได้
คุณช่วยทำตัวให้มันมีประโยชน์หน่อยได้ไหมเนี่ยฮะ
ครับตอนนี้บิชาเทนจะใช้อันติแล้วนะครับ อุ้ย โอเคครับธนูทำงานยิงเออเค
นี่เห็นไหมล่ะเป็นไงล่ะคำมัมเห็นไหมคำมัมเห็นไหมไปแทงไกลๆนะ
โอ แล้วครับสวย <laughs> คู่คู่นี้ดูเขาเตือนกันตลอดเวลาเลยนะฮะดูเป็นห่วงกันจริงๆ
เป็นห่วงเป็นห่วง
อืมโอเคคำรามนะครับ
เฮ้ย
นี่หอกเป็นอาวุธป้องกันใครก็มาตีกัน
เรียกได้ว่า
ถ้าคนไม่ตีแล้วผมจะตีคุณนั่นแหละ
กัดฟันไปเล่นไปเลยนะครับจังหวะนี้
เออผมดูจากรูปเกลเนี่ย
ครับผม
คุณอาเนี่ยเนี่ยเขาจะเป็น feel แบบแนวเน้นตั้งรับทำระยะให้เพื่อน
รับอย่างเดียวฮะไม่ตีเลย
รับอย่างเดียว
รับอย่างเดียว
ตีไม่ค่อยโดนนะ รับไว้ก่อน
เน้นรับครับไม่เน้นลุก
จริงครับ อ๋อ
ทำทำเขาทำทุกอย่างอ่ะยกเว้นทำให้ผมสบายใจอ่ะ
ไม่พอครับ
เป็นไงฮะตอนนี้
ตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจ
ต้องเอาชื่อเซียนคืนยังฮะ เหลืออีกเจ็ดนาทีนะครับผู้เข้าแข่งขันต้องรีบทำเวลาแล้วนะครับ
ท่าใหญ่ท่าใหญ่หันหน้าไปหามัน
โอ้ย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 เกือบโดนจังหวะเมื่อกี้ โดนอีกแล้วนะครับจังหวะนี้กับอาเนียนะครับ
มันไม่เหมือนที่คุยกันไว้วะเนี่ย
ผมไม่เคยคุยกับคุณนะ
ตอนนี้วิชาเทนเหนื่อยแล้วครับวิชา
หน้ามันเหนื่อยนะ
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
เทนบอกเหนื่อยแล้วเหนื่อยจะตีกับพวกเองแล้วเนี่ย
เหนื่อย
ผมนี่เหนื่อยใจกับคุณมากเลยเนี่ยไปกระโหลกกันแล้วกระโหลกกันแล้วกระโหลกกันแล้ว
เฮ้ยเอากระโหลกมาแล้วกระโหลกมาแล้วหือ
กระโหลกกันแล้วเร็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 ว
เรียกว่า
เร็วเดี๋ยวนาทีรีบกดหน่อยดิ
เรียกว่าเห็นความหวัง
นาทีกดเร็วๆหน่อย
เห็นแสงที่ปลาย
ฮะ
กดได้
อุโมงค์นะครับทำ damage เร็ว
เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
โอ้โห ตกใจ วิชาเทนบอกหยอกเล่น
เขาปกติถ้าเมื่อกี้มันจะอ่าเรียบร้อย
ฮะ เรียบร้อยครับจบแล้ว
มันจะเป็นท่าอะไรครับ
มันจะพ่นไฟแต่เมื่อกี้มันเหนื่อยอยู่มันเลยพ่นไม่ออก
เฮ้ย ไม่เอส
อ่า
นี่หว่าไม่
ไม่
เอ นี่หว่า
อย่าให้เจอนะหอกอะ
เรียกว่า ภาพก็จะเรียบร้อยไปแล้วนะครับกับทีม My Favorite นะครับผม
อ่าเป็นไงบ้างครับความรู้สึกของการได้เล่นอาวุธที่ตัวเองไม่ถนัด
โอ้
ถามดีกว่าเนี่ยมีเมียนธนูอยู่ตรงนี้นี่วานิลารู้สึกไงบ้างกับธนูเมื่อกี้
ต้องครับคอนเซ็ปต์ของธนูคือยิงไปเรื่อยๆครับ
เอ่อ
กดสแปมปุ่มไปเรื่อยๆครับไม่ต้องสนอะไรเดี๋ยวมันก็ตายเอง
อ่า
อ่าแล้วเมนหอกอย่างคุณเจคิดว่ายังไงครับเมื่อกี้ <laughs> เรียกว่ามาแบบไม่ทันตั้งตัว
มันไอ้นี่หมายถึงว่าเขาเขาอาจจะไม่รู้ว่าหมายถึงว่าเออเราต้องใช้ปุ่มไหนอะไรเงี้ย
อ่า
เอ้ยใช้ท่าไหนที่ดีอะไรเงี้ยเออเขาอาจจะอาจจะเห็นเขาใช้ท่าหอกชาร์จเยอะอะไรเงี้ยอืมแต่ว่า
ครับผม จริงๆจริงๆผมว่าคุณเจอยากจะสื่อว่าเดี๋ยวดูผมเล่นดีกว่า
เอ
เดี๋ยวดูผมโชว์ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเราไปทีมต่อไปกันเลยดีกว่าไหม
ได้เลยครับ
ไปครับทีมต่อไปครับผมวันนี้เขามา
ครับ
บี ที เอส ด้วย